เนี่ยมันบอกแล้วเราอาจจะติดต่อกลับ
ดูอะ โบ๊ทมอไซค์โบ๊ทฮอนด้ามอไซค์ฮอนด้าสีบอลใช่ไหมครับ
ใช่
ทะเบียนรถอะไรพี่
เดี๋ยวก่อนปิด
คน
มันจะมีทะเบียนมีหมดอะพวกเนี้ยมันมีชื่อจริง
ครับ อันนี้คนพิการทางสายตานะครับขออนุญาตนะครับทิ้งไว้กลางทางนะครับแล้วก็เก็บค่าโดยสารไป150
ครับ
บาทนะครับ โบ๊ทนะครับโบ๊ทเป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคัน
โบ๊ะ
โบ๊ทเหรอครับ
โบ๊ะ
โบ๊ทเหรอผมก็ไม่รู้นะครับ พอดี <laughs> พอดีเขากวักให้ผมก็เลยมาส่งให้พี่เขาหน่อยครับแกมองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยนะ ครับ โกง <laughs> ขนาดคนสายตาไม่ดียังโกงอะครับคิดดูอะโอ้โห ผม
ผมฝากไว้68 บาทไงปักหมุดไว้
ครับ ปักหมุดไว้68 บาทใช่ไหมแต่ว่ามันบอกเอามาจ่าย 150 บาทใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ขับวนไปวนมา
แล้วก็บอกว่าเอาตังค์แล้วก็เร่งเอาตังค์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่งไม่ถึงที่ด้วยแล้วทิ้งไว้กลางทาง โอ้โห ผมก็งงเหมือนกันนะครับ
ใช้ไม่ได้
ดูนะครับ อย่างเงี้ยแบบ โอ้โหสังคมแบบไม่รับไม่ได้จริงนะผมแบบโกงเกินไปขนาดคน เขาไม่ สมบูรณ์นะครับก็ยังโกงได้ อันนี้พี่เขากำลัง แจ้ง <laughs> แจ้งทางอันนี้อยู่ใช่ไหม
ต้นสังกัด
ต้นสังกัดโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทอะไรนี่แหละครับ
โบ๊ะ
โบ๊ท <laughs> ใช่ไหมครับ
แจ้งไปเรียบร้อยละ
โอ้โห ฝากดูแลด้วยนะครับกลุ่มโบ๊ทโบ๊ทอะไรนะครับ